เครื่องมือช่างที่ช่วยยกระดับอู่ที่ทำช่วงล่างสี่ล้อเล็กให้ดู professional มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมต่อมาจากอมรสินเจริญ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป test เครื่องมือช่างกันที่อู่ของคุณเก่ง เค ยี่สิบห้า โชคชัยสี่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าช่างที่มีประสบการณ์จับเครื่องมือช่างที่เรานำไป test วันนี้จะรู้สึกว้าวกันขนาดไหน ไปกันเลยครับ เรามาทดสอบกันเลยครับกับประแจปอนดิจิตอลและก็สตับบี้มิลวอกกี้
อู้แรง
ปรับเป็นเบอร์สองดีกว่าครับ
แก๊กเลิกเลยหมอมา พอพออยากจะย้ายจะยับจะยับ
แรง
แล้วมันจะละเอียด ยาวมันจะละเอียดเพราะเขาจะตั้งคอร์ส
ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่ที่เนี่ยเขาต้องการความเร็วเขาต้องการเขาต้อง ใช่แต่ทีเนี้ยพวกเนี้ยเราไม่รู้มันเลื่อนหรือเปล่าแต่ตัวนู้นน่ะมันเลื่อนค่าเขาเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนหรือว่า
อืม เดือนนี้เดียวมันรู้เลย อ๋อ สีปลอมไปแล้วอันนั้นน่ะ
ใช่อันนี้ถึงได้ออกแรงหน่อย เออไม่ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันไม่ออกแรงไอ้สัส เฮ้ยอย่างเงี้ยเฟี้ยวอย่างเงี้ยเฟี้ยวจริง อย่างเงี้ยเฟี้ยวจริง
ปอลองคลิกคออีกที แบ็คปะโอ้โห เป๊ะ
โหเขาดิจิตอลนะพี่
ส่วนในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณเก่ง เค ยี่สิบห้า Thai Shop ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและทดสอบเครื่องมือ Milwaukee ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ